ค้ัวสบายดีโม่เพื่อนที่กําลังรับตมน้องมานิกาตัดทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะก็คือตัดทุเรียนเป่งข้างขางเนาะพี่น้องแต่บนโชคพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ตัดไปครึ่งนึงแล้วพี่น้องอ่าอันนี้ก็ได้ล้ลยตันเติบเนาะนี่แ้วของสวนนี่กำลังกินของหวานเส่บเสบเ <c oughs> อาถ้ามังเนาะจะได้จักตันพี่น้อง นนต้นน้ำกันตอนก็ตัดไม่ไม่นอกบ่ได้ไทยมั่งนอกก็คือ,อตัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังพัฒนาเมื่อเมื่ในต้นนอกพี่น้องนอกกามันยังพัฒนาสุกยอดเมื่พี่น้องน,น,อน,อนอตอนนี้กากองเรียบร้อยแล้วเอาบุญโศกมาตะเก็บเข่ยงนอกพี่น้องน้อง <c oughs> สุดยอดเลยเอาโอเคพี่น้อง